สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไร่เลกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
การเคลื่อนที่ทางกายภาพ Physical Flow นักท่องเที่ยวต้องเดินทางโดยเรือเท่านั้น สามารถขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือเจ้าฟ้า ในตัวเมืองกระบี่ หรือที่ท่าเรืออ่างน้ำเมา ท่าเรือที่อ่าวนาง และท่าเรือที่หาดนพรัตน์ธารา ซึ่งการเดินทางใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วแต่จุดที่ออกเรือ ค่าเรือไปกลับ หากขึ้นเรือบริเวณท่าเรืออ่าวน้ำเมา ท่าเรืออ่าวนาง ท่าเรือหาดนพรัตน์ธารา ค่าตั๋วไปกลับจะอยู่ที่คนละ สองร้อย บาท ถ้าเดินทางจากท่าเรือเจ้าฟ้า จะใช้เวลาเดินทางนานกว่าการขึ้นเรือในอ่าวนาง เนื่องจากท่าเรืออยู่ในตัวเมืองของจังหวัดกระบี่ แต่สะดวกมากกว่า ถ้าพักอยู่ในตัวเมือง เรือที่เดินทางไปยังหาดไร่เลจะมีให้บริการทั้งวันจนถึงเวลา สิบแปด นาฬิกา เป็นเรือหางยาวคล้ายๆเรือประจำทาง โดยที่บนเรือจะมีเสื้อชูชีพให้นักท่องเที่ยว สวมใส่เพื่อป้องกันอันตราย หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ส่วนเวลาที่เรือจะออก คือถ้าคนมาซื้อตั๋วเต็มแล้วถึงจะออกประมาณ แปดถึงสิบ ที่นั่ง ถ้ายังไม่เต็มก็รอสักพัก เพราะจะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการอยู่ตลอด รอไม่นานเรือก็เต็ม แต่ถ้าสมมุติว่า รอไปสักพักแล้วเห็นว่ายังไม่มีนักท่องเที่ยวคนอื่นมา เรือก็จะออกทันทีโดยที่คนขับเรือจะดูจากความเหมาะสมของเวลา จากนั้นก็ออกเดินทางสู่หาดไร่เล ส่วนการเดินทางกลับก็กลับมาขึ้นเรือตรงบริเวณ ที่เรือส่งเราตอนเดินทางมา
ไร่เลฝั่งตะวันออกค่ะ แล้วก็เขาไร่เลเนี่ยมันจะมีสองฝั่งนะคะทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกค่ะ ถึงไร่เลฝั่งตะวันออกแล้วนะคะ
ประวัติความเป็นมาของหาดไร่เล หาดไร่เลเดิมเป็นหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ หลายคนอาจเข้าใจว่าเป็นเกาะ แต่จริงๆแล้ว หาดไร่เลตั้งอยู่บนผืนแผ่นดิน แต่ที่ต้องเดินทางด้วยเรือ เพราะหาดไร่เลถูกภูเขาล้อมรอบทุกด้าน ทำให้ผู้คนที่จะเดินทางมาเที่ยวหาดไร่เลต้องนั่งเรือเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เดิมทีก็เคยมีข่าวว่าจะทำถนนตัดผ่าน แต่เนื่องด้วยนักอนุรักษ์นิยมขอไว้ เพราะกลัวว่าความเจริญจะเข้ามาทำลายความสวยงามของหาดแห่งนี้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้านของหาดไร่เล ยังไม่ถูกเทคโนโลยีหรือความเจริญกลืนกิน รวมถึงวิถีชีวิตของหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ที่ปรับตัวให้เข้ากับทุกยุคสมัย โดยที่ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว อย่างไรก็ตาม นอกจากน้ำสวยทะเลใสแล้ว หาดไร่เลยังได้ชื่อว่ามีพระอาทิตย์ตกที่สวยงามบาดตา เพราะเมื่อพระอาทิตย์ตก แสงแดดจะสะท้อนเงาจากหินลงไปที่อ่าว ภาพต้นมะพร้าวเรียงกันเป็นทิวแถว เรือประมงจอดเรียงรายที่ชายฝั่ง ภาพดังกล่าวเป็นเหมือนแดนสวรรค์อันสุขสงบ จุดเด่นที่น่าสนใจของหาดไร่เล หาดไร่เลเป็นหาดทรายสีขาวละเอียดริมโตรกผา ซึ่งหาดไร่เลเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมผจญภัย และหาดไร่เลแบ่งออกเป็นสองหาด คือหาดไร่เลตะวันออกและหาดไร่เลตะวันตก ซึ่งเป็นหาดที่ได้รับความนิยม เนื่องจากน้ำทะเลใส หาดทรายสวย และยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกด้วย โดยหาดไร่เลตะวันออกและตก มีโขดหินคั่นระหว่างหาดทั้งสอง บริเวณที่นิยมปีนผาคือบริเวณไร่เลตะวันออก อ่าวต้นไทร และเขาแถวถ้ำพระนางใน การเคลื่อนที่ของข้อมูลข่าวสาร Information Flow หากต้องการข้อมูลก่อนออกเดินทาง ก็จะมีเว็บไซต์เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ของหาดไร่เล สำหรับข้อมูลในส่วนอื่นๆ มีดังนี้ ป้ายบอกราคาตั๋วโดยสารบริเวณจุดจำหน่ายตั๋ว มีบุคคลที่คอยให้คำแนะนำว่าจะต้องไปขึ้นเรือที่ไหน เมื่อไปถึงหาดไร่เลแล้ว ภายในหาดก็จะมีแผนผังของสถานที่ต่างๆ ที่ตั้งอยู่บนหาดไร่เล บริเวณทางเดินจะมีป้ายบอกทางตลอดว่าจะไปพื้นที่นั้นๆ ต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา หากจองที่พักไว้แล้วหาไม่เจอว่าอยู่บริเวณไหนของหาด ก็สามารถดูได้จากแผนผัง การเคลื่อนที่ด้านการเงิน Financial Flow บนหาดมีตู้กดเงิน เอ ที เอ็ม อยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ ตรงทางเดินเรือฝั่งตะวันออก อีกที่จะอยู่ข้างๆมินิมาร์ทตรงทางเดินไปยังถ้ำพระนาง และมีอยู่อีกที่คือบริเวณร้านค้าฝั่งตะวันตก ร้านค้าบนหาดมีวิธีการชำระเงินหลายแบบ เช่นเงินสด โอนผ่านระบบพร้อมเพย์ สแกน คิว อาร์ โค้ดเพื่อจ่าย และบางร้านก็มีบริการชำระเงินด้วยบัตรเครดิต เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สะดวกมาก